อ้าวตอนนี้คณะของเราได้ผ่านประตูนะขึ้นบันไดแล้วผ่านประตูนี้เข้ามาแล้วเป็นทางขึ้นมานี่นะแล้วก็มาผ่านโขดหินนะ อ่าผ่านโขดหินช่องเขานะเดินเข้าไปลมเย็นอากาศเย็นสบาย นะโอ้โห แล้วก็ต้องระวังศีรษะนิดนึงเพราะว่าหินที่หล่นลงมาตรงกลางตรงนี้มันก็พอดีนิดนึงเนี่ย นะพอดีเลยนี่เดินขึ้นไป แต่แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เดินขึ้นไปบนเขากัน นะบนภูเขา ก็จะไปเห็นรูปปั้นที่เป็นที่ระลึก เป็นรูปปั้นที่ระลึกของพระพุทธโฆษาจารย์ ได้ มาแปลพระไตรปิฎกที่นี่ ซึ่งที่นี่ก็มีรูปปั้นที่ชาวไทยนำมาประดิษฐานด้วยเนี่ยก็คือที่นี่ เนี่ยที่นี่เป็นรูปปั้นที่เป็นตัวแทนว่าเป็นรูปปั้นของพระพุทธโฆษาจารย์นั่นเอง ซึ่งพระเดชพระคุณพระธรรมปัญญาบดี เจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพนะ พระธรรมปัญญาบดีก็น่าจะเป็น สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ละมั้งนะน่าจะใช่ นะเพราะว่าอันนี้ตั้งแต่นานแล้วนะตั้งแต่สมัยปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะทางวัดปากน้ำได้ทำ รูปจำลองพระพุทธโฆษาจารย์ เพื่อมาถวายเจ้าวาดวัดอารุวิหาร นะประเทศจังหวัดมาตาเลศรีลังกานี่ตรงนี้ แต่แล้วเราก็ดูรูปปั้นที่ชาวไทยทำเสร็จเราก็มาดูรูปปั้นที่ศรีลังกาเขาทำเอาไว้นี่ สวยมาก คำว่าสวยมากคือ คือรูปลักษณ์ดีแบบรูปแบบดูดีในแบบฉบับของเขาเองเนี่ย เราเห็นแล้วก็ชอบนะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ไง
ท่านพี่ออกมา ออกมา ออกมาเก้าออกมาเก้าหนึ่งสองสาม
นี่เราดูรูปก็มันมีมีพระพุทธโฆษาจารย์แล้วก็มีภิกษุรูปอื่นนั่งแวดล้อมอยู่ด้วยนี่แล้วก็ทาง ทางวัดเขาทำเป็นรูป ดอกบัวไว้บนเพดานเป็น บูชาอยู่ที่นี่ นะโอเคนะเดี๋ยวเราเห็นแล้วแต่เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปตรงด้านบนมีต้นโพนะนิดหนึ่ง อ่ะตอนนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะสาธุ